เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Mommy Long Legs แข่งวาดรูปนะครับครั้งนี้เนี่ยเจ้าหมีแล้วก็เบนดี้จะมาแข่งกันเหมือนเดิมนะครับพวกเราเริ่มกันยัง
แม่หมี
นะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยก็เอาเลยเจ้าหมี Long Legs
อ่า หมีลองเล็กเนี่ยนี่
เจ้าหมีโอ้
กลมๆนี่
วงกลมก่อนเลยนะครับตอนนี้เรามาดูเอ่อ Mommy Long Legs ใกล้ๆนะครับอันนี้เอ่อทรงผมก็จะเป็นแบบว่าม้วนข้างบนนะครับมีดวงตาที่ใหญ่มากๆแล้วก็ทาลิปสติกแต่ว่าเออเจ้ามัมมี่อยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยฉันเวียนหัวจังเลยโอ้โหรู้สึกว่าเบนดี้จะวาดได้รวดเร็วมากๆนะครับแต่ว่าตาต้องกลมกว่านี้นะนี่ตาแบบว่าแหลมเปี้ยวเลยแต่ว่าเบนดี้ก็วาดขนตานะครับเพื่อให้มีความใกล้เคียงมากที่สุดดูนี่ครับขนตานะครับของ
นี่
Mommy Long Legs นะครับแล้วมีขาที่ยาวมากๆส่วนของเจ้าหมีนะครับตอนนี้กำลังวาดทรงผมอยู่นะครับทรงผมอ้าหมวยนั่นเองเอ่อวาดดวงตาเป็นกลมๆนะครับตอนนี้นี่เจ้าหมีบรรยายหน่อย Mommy Long Legs เป็นไงบ้างเนี่ย
มามี่ลองเลยก็จะมีขนตาแล้วก็ตัวยาวๆนี่
ใช่แล้วตัวยาวๆแบบลูฟี่เลย
ดู อ่าแล้วก็ยิ้ม
นี่เจ้าหมีฉันรู้แล้วเจ้า Mommy Long Legs อ่ะไปกินผลไม้ปีศาจอะไรรู้เปล่า
ฮะโมกุโมกุเหรอฮะ
บุ บุกุบุกุอะไร อ่ะนี่โอเคเดี๋ยวฉันจะนับเวลาแล้วนะสามสองหนึ่งอ่ะวางสีกันได้ทุกคน
เรียบร้อย เสร็จแล้ว
อ่ะมาดูกันนะครับเบนดี้โอ้โหฝั่งนี้ทรงผมของเจ้าหมีใกล้เคียงสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ดวงตามีแบบว่าเอ่อมีคิ้วดูที่สวยงามนะครับนี่มีคิ้วนะครับแล้วก็มีปากที่ยิ้มแย้มนะครับส่วนเอ่อขาเป็นแมงมุมขายาวส่วนของเบนดี้ทรงผมนี่ดูค่อนข้างยากนะครับของเจ้าหมีนี่ใกล้เคียงกว่าส่วนดวงตาก็ข้างซ้ายโอเคนะครับแต่ข้างขวาแบบ
ใช่ นี่อะไร ก้อนอือโรเบนดี้อะเนี่ย
เออ
ฮะอือสุนัขใช่ไหมเนี่ยฮะเบนดี้
นี่
<laughs> ก้อนอือสุนัข
โอเคครับเดี๋ยวขอตัดสินนะครับว่าตานี้ให้เป็นเจ้าหมีใกล้เคียงที่สุดนะครับ อ๋อ อ่ะต่อมานะครับจะเป็น Daddy Long Legs นั่นเองนี่เป็นสไตล์ผู้ดีอังกฤษนะครับดูแล้วก็มีหนวดม้วนนะครับโอเคสาม สอง หนึ่งวาดเลยพวกเรา
อ่าว่าเลยว่าเลยนี่นี่ปึ๊
นี่เบนดี้
บนี่นี
ฉันขอกระซิบหน่อยนะครั้งนี้เนี่ยแกต้องชนะให้ได้นะจะได้หนึ่งหนึ่งเท่ากันไงโอเคตั้งใจวาดนะเบนดี้แอบเชียร์แกอยู่อ่ะมาดูของเจ้าหมีบ้างโอ้เจ้าหมีวาดหมวกก่อนนะครับแล้วก็เออวาดหนวดดวงตาสองจุดนะครับมามาดูใกล้ๆนี่ครับ
่ นี่นี่
Daddy Long Legs นะครับก็จะมีหมวกตรงนี้หมวกเออสูงแล้วก็มีหนวดเป็นกลมๆนะครับตรงนี้ดวงตาก็กลมๆเหมือนกัน ส่วนชุดก็มีโบนะครับสีเหลืองตรงนี้กระดุมสองเมตรแต่งตัวแบบเนี้ยบมากๆเลยนะครับแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็มีมือที่ยาวมากๆโอ้ดูโอ้โอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงเป็นคล้ายๆเหมือนลูกชิ้นสองก้อนนะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งสองนะครับเอ้ยแต่จริงๆมีสามนี่หนึ่งสอง
นี่นี่ ใช่
สามนะครับดูอ่ะมาดูต้นฉบับกันบ้างหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับโอ้เดี๋ยวเบนดี้นี่มัน snowman หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้แต่รอดูให้เสร็จก่อนนะครับโอเคจะหมดเวลาแล้วสาม สอง หนึ่งหมดเวลาวางสีกันได้ตัดสินยากมากๆนะครับอันนี้แต่ละคนนี่คือไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยอ่ะขอดูก่อนของเบนดี้หมวกสูงโอเคถูกต้องไหมหมวกอ่ะหมวกสูงถูกต้องของเจ้าหมีก็หมวกก็สูงนะครับแต่ว่าความสูงมันไม่เท่ากันอ่ะหมวกให้เบนดี้ละกันโอเคส่วนหน้าตาหนวดหนวดให้เบนดี้ละกันหนวดยาวนะครับโอเคเบนดี้นำไปก่อน
อะไรอะกุง
โกงอะไรเรานี่ดูแล้วก็มีโบโบกระดุมสองอ่ะตัวตรงนี้ไม่มีให้เบนดี้อีกเช่นเคยโอเค
อะไรเบนดี้มันตรงนี้มันเป็นท่อนลูกชิ้นเลยเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยว่ามันมีเส้นลำตัวด้วยเห็นเปล่า
เนเจ้าหมี
คอก็ต้องยืดด้วยมีหางอีกด้วยลำเอียงอะอะไรอะ
อย่าเถียงกรรมการตานี้ให้เบนดี้ชนะนะครับเย
ดู โกง้เนี่ยคอก็ไม่เหมือนดูเห็นไหมเนี่ยนี่แกลองมายืนตรงนี้ดูสิเนี่ย
ไหน
เห็นไหมว่ามันเป็นแนวนอนไอ้นี่มันแนวตั้ง
แต่ฉันว่าก็
ยัง
ก็เป็นกรรมการฉันก็ไม่รู้อะฉันตัดสินไปแล้ว เอาละครับเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ อ่ะเจ้าหมีจับฉลากหน่อยจับ้ฉลาก
เย จับฉลากจับจับจับมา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 
เจิบเจิบเจิบอ่ะเอามาให้ฉันเร็ว
มา
อ่ะคนแรกนะครับอ่าน้องคันวละนะครับถามว่าพี่คะเจ้าหมีคือใครคะอยากเห็นหน้า
นี่ไงหน้าเต็มๆเลยหน้าหมีเห็นป่ะเห็นเห็นชัดยัง
เออ โอ้โอ้ โอ้นี่ไง
ชัดไหม
อ่ะนี่ครับเพื่อนๆอ่ะแคป
เนี่ยอ่ะ
<laughs>
ดูแคปไว้นะเนี่ยหน้าของฉันเองอะเนี่ยเนี่ยอยากเห็นหน้าใช่ไหมเนี่ยเปิดหน้าให้ดูเนี่ยเนี่ยเปิดหน้าให้ดูทำคลิปเปิดหน้าให้ดูเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
เด้ โอ้ยอ่ะจับฉลากคำถามต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ไง ถามต่อไปยิบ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 
อ่ะเบนดี้หยิบให้แล้วเบนดี้หยิบให้แล้วคำถามต่อมาจากน้องภูมิพัฒน์นะครับถามว่าวันหนึ่งเจ้าหมีเนี่ยกินวันละเท่าไหร่
ไอ้เป็นหมีนะไม่ใช่คนนี่ฉันก็ต้องกินวันละสามมื้อดิ
อะไรเนี่ยแค่กินวันละสามมื้อหรอก็กินเหมือนคนนี่นา
ก็ใช่ไงฉันเป็นหมีไงฉันไม่ใช่คนฉันก็ต้องกินวันละสามมื้อแต่ช่วงนี้ฉันกินสี่มื้อบอกไว้ก่อนเลยฉันจะเล่นกล้ามมาสู้กับเจ้าต่อตอปิโดให้ดู
ไหนขอดูกล้ามแกหน่อยโชว์กล้ามหน่อย
นี่ไงวัดแพ็กรู้จักเปล่าเนี่ยไหมดึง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 พี่บอกให้ก่อนว่าฉันน่ะกินมื้อหนึ่งเป็นกะละมังด้วย
โอ้ โอ้โห โอ้โห อ่ะ คำถามต่อมาจับฉลากเลย
เอาไป
คำถามต่อมาถามว่าพี่ต่ออายุเท่าไหร่หรอคะตอบหนูหน่อยจากน้องกระโดกวันนะครับ
สี่สิบ ตอบให้ตอบให้ตอบให้ว่าสี่สิบ
สี่สิบบ้าอะไรเราเจ้าหมี
ลงดาวแล้ว
อะไรเนี่ยเออพี่อายุเออพี่ต่อตอปิโดตอนนี้ปีนี้อายุสามสิบสี่นะครับนะ
ว้าวอายุสามสิบสี่แล้วอีกหกปีก็จะสี่สิบแล้วนะครับ
อ๋อ
Headshot.
จบ คิว แอนด์ เอ
เจ้าหมาน่ารักปักเจ้าหมาพันปักกระดูกไหมฮะกระดูกไหม
เน่อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันสินี่มันเป็น พี เจพักนะ
เอ้า มันน่ารักอะทำไมอะน่ารักกว่าแกอีกบอกไว้ก่อนเลยพี่เจปักเนี่ย
อ๋อ นี่พวกแกคะแนนอะสูสีกันมากเลยนะตาที่แล้วอะ
ดูสิก็เพราะแกแหละบอกไว้ก่อนเลยเธอ
อ่ะตานี้มาดูกันว่าใครจะวาด พี เจ พักได้ใกล้เคียงกว่ากันนะครับดูตัวยาวมากๆเลยมาสาม สอง หนึ่งเอาเลยดูอ่ะให้ดูหน้านะครับเป็นหมานะที่เรียกพักน่าจะเป็นแบบว่าเออพันปักหรือเปล่าแล้วก็ตัวยาวนะครับไม่รู้ว่าตัวหมามันอะรวมกับอะไรนะครับแต่ว่าตัวยาวมากๆเลยอ่ะโอเคเจ้าหมีเอ่อวาดหน้ามันก่อนนะครับส่วนเบนดี้ก็วาดเป็นกลมๆก่อนกลมๆสีน้ำเงินอ๋อนี่ไงมันมีหูด้วยแต่มันไม่น่าจะเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดเลยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
อ่ามันเลยนี่ นี่
เออแต่ในเกมโหดนะเจ้าหมีเคยเล่นเปล่า Poppy Playtime สองอ่ะ
ไม่เคยแต่มันน่ารัก
เฮ้ย ใช่ใช่มันน่ารักมากๆเลยโอ้นี่คืออะไรแลบลิ้นเหรออ่ะ
ใช่แลบลิ้น
อาส่วนของโอ้นี่ก็ว่าซะเป็นหนอนเลยชิเมโจไดเลยนะเบนดี้ก็อะไรเนี่ยแต่ละคนจะหมดเวลาแล้วนะสาม สอง หนึ่งอาวางสีกันได้ โอเคเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับดูตั้งแต่หน้าตาก่อนนะครับนี่ครับตากลมๆแบ๊วๆนะครับแล้วก็แลบลิ้นใครไม่วาดลิ้นนี่พลาดมากอ่ะของเจ้าหมีมีลิ้นแลบออกมานะครับแล้วก็อันนี้ก็ลิ้นแลบออกมาแล้วก็ตากลมๆโอเคถูกต้องทั้งคู่หน้าตานี่ก็คือก็ให้ทั้งคู่นะครับมาดูส่วนตัวกันมากดีกว่าตัวจะเป็นแบบว่าเหมือนขนปุกปุยนะครับ
อ่ะ มีขนด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้นี่ครับเจ้าหมีพยายามที่จะวาดให้ขนมันปุกปุยนะ ครับ
Oh my God.
ของเบนดี้จะวาดเป็นกลมๆเป็นลูกชิ้นนะครับโอเคตัดคะแนนส่วนนี้ไปอ่า
ลูกชิ้นปิ้งว้ายเด็ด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 
ส่วนขาก็เหมือนจะใส่รองเท้านะครับเจ้าหมีก็พยายามจะให้ใส่รองเท้าเหมือนกันแล้วก็แต่อันนี้เบนดี้ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับครั้งนี้ให้คะแนนเป็น
ใช่ ว้ายนี่นี่ไม่ได้ไม่ได้ไปใส่รองเท้าเหมือนกันนะนี่ดูขาพี่แปดขาด้วยนี่มันมีแค่สี่ขาเองดูดิดูดูดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออก็จริงแฮะ งั้นเอกฉันท์นะครับเป็นเจ้าหมีชนะนะครับมา อ่ะโอ้เดี๋ยว
นั่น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 เป็นไงมือบอลอีกแล้วนะ
หยุดแกล้งกันได้แล้วว่า
ดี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 
เบนดี้
ไอ้น่ารักขึ้นไปอีกแบบเนี่ยดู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 
เออก็น่ารักเนาะ
เออน่ารักดี อ้า อ้า
เดี๋ยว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 หยุดก่อน
อะ
ฉันให้มาวาดรูปไม่ใช่มาเล่นดนตรีอะไรกันเนี่ยกับบันโซ่เนี่ยเออ
ทำไมอ่ะฉันอ่ะหัวใจอ่ะเป็นดนตรีดนตรีอยู่ในหัวใจบอกไว้ก่อนเลย
เอาไม่วาดรูปแล้วเหรอ
ไม่ว่าแล้วศิลปินน่ะเข้าใจคำว่าศิลปินเปล่าฮะ
ต้องวาดแข่งกันนะยังไม่จบเกมเลยมา
อ่านะถ้าเกิดพูดมากนะฉันจะทำตัวลิกินพาร์คนะเอากีตาร์ทุบแกเลย
อ๋อมาสิฉันมีปืน
มาเมื่อไหร่ฉันมีกีตาร์จะเอากีตาร์ทุบเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะตัวต่อมานะครับเป็นบันโซ่นะครับมาดูกันว่าใครจะวาดได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับมาเลยเจ้าหมีเบนดี้เริ่มเลยจับเวลานะครับ
อ่า เนี่ยบันโซใช่ไหม
อ่า บันโซ่รู้สึกว่าตัวน่าจะเป็นกระต่ายนะเพราะว่าดูสิมีหู
กระตุยกระตุย
กระตุยเลย <laughs> กระตุยอะไรเรานี่ครับจิตใจรักเสียงเพลงนะครับเล่นดนตรีนะครับดูมานี่อะไรเนี่ยอ๋อวาดหมวกก่อนนะครับเป็นหมวกแบบแหลมๆขึ้นมาแล้วก็มีฟันกระต่ายแต่ว่าในปากมันมีเขี้ยวที่แบบว่าสะพรึงน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็ใส่เอี้ยมนะครับมีกระดุมตรงนี้อ่าแล้วก็พร้อมกับฉาบนะครับที่เก่ามากๆโอเคมาดูของเบนดี้ดีกว่าเบนดี้วาดปากแล้วแล้วก็เริ่มที่จะวาดหูแล้วนะครับมาดูกันว่าเบนดี้เนี่ยจะชนะเอ่อเจ้าหมีหรือไม่โอ้โหเจ้าหมีก็ไม่แพ้กันนะครับวาดได้รวดเร็วเหมือนกัน
ตุยกระตุยบอกไว้ก่อนเลยกระตุยนี่ไง
กระตุยเลยโอเคครั้งนี้จะเป็น challenge นะครับจะให้วาดได้เร็วนะครับดูเบนดี้นะครับวาดเอ่อตัวแล้วสามเจ้าหมีวาดฉาบยังสองหนึ่งจะหมดเวลาแล้วครับศูนย์นะครับวางสีได
เรียบร้อยกระตุยกระตุย
้ โอ้โหดูเอ้าบันโซก็ดูว่าเอ้ยชอบของใครอ่ะ
นี่ให้บันโซเลือกเลยว่าบันโซชอบของใครฮะ
นี่แต่ฉันเป็นกรรมการนะเออ
เลือกเลยดู ก็ให้เจ้าตัวเขาเลือกสิว่าเขาชอบของใครดู
อ่ะแล้วถ้าใครแพ้อ่ะ
แพ้ก็โดนบันโซตบยังไงล่ะ <laughs> ใช่ไหมบันโซเนาะ
อ่ะบันโซดูก่อนซิว่าชอบของใคร
มองงานเลยมองงานเลยเป็นไงล่ะ
เออ
นี่ไง
บันโซทำอะไรอ่ะบันโซ โอ้โอ้
นี่ไง
โอ้โห
ฉันวาดเป็นกระต่ายส่วนอันนี้วาดเป็นตัวอะไรดูดิเห็นไหม
เบนดี้ไม่นะแพ้ได้ไงเนี่ยเจ้าบันโซแกชอบของเจ้าหมีเหรออะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันให้แครอทกินนะเจ้ากระต่ายนั่นล่ะ กอดหน่อยนี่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 
อะไรเนี่ยไหนลองวิ่งสิบันโซโอ้โห โอ้โห
มันโซน่ารักจริงๆดูดิมันโซน่ารัก
โอ้โหดู โอ้โอ้โห
นี่ นี่เป็นไงล่ะเบนนี่โดนตบอีกรอบนึง
อ๋อ
น่ารักจังเลยกอดหน่อย
เอาละครับในที่สุดเจ้าหมีก็ได้รับรางวัลนะครับว่าเบนดี้ได้ที่สองนั่นเอง
นี่ รางวัลของฉันจี นี่รางวัลของฉันจี
แล้วฉันล่ะ
อุ้ยดังอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ทำไมไม่มีฉันเลยล่ะ
คนละเรื่องกันแล้วแกไม่ใช่แล้วนี่มัน Poppy Playtime มีแต่ตัวยืดๆ ได้แกยืดได้ยังไงฮะ
ฉันก็ยืดได้นะดูพลังของฉันไหมล่ะฉันมีปืนกลยางยืด
ไหน ไหนโชว์ให้ดูหน่อยดิปืนกลยางยืดแกเป็นยังไงอะฮะไหนว้ายเฮ้ย
นี่ วันนี้ไม่มี
ไม่นะ ไม่
วันนี้ไม่มีหมัดมีแต่ปืนกลยางยืดจร
ช่วยด้วิยตาตาตาไปดูมันยิงเราแล้ว
ง โอ้ยเจ้าหมีระวังนะหลบไปแล้วเจ้าหมี เจ้าหมีหลบเร็ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฉันจะยิงให้หมดเลย เรียบร้อย ฮะฉันจะเป็นราชาโจรสลัด มุ่งสู่แกนหลายกันเลย
มันจะเรื่องแล้วแก ไล่แกออกออกไป